สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมนทรัพย์เป็นนักธุรกิจองค์กรเดอะพิงค์นะครับได้รับมอบหมายให้มาแบ่งปันในหัวข้อนัดหมายเข้าพบเปิดใจปิดการขาย ซึ่งหัวข้อนี้โดยปกติเราจะมาพบกันในทุกสัปดาห์ในเพจ We Are The Pink ครับแต่ว่าในวันนี้จะมาสรุปย่อในหัวข้อนี้เพียงสั้นๆเพื่อให้ท่านได้เข้าใจกระบวนการวิธีการในการปิดการขายครับท่านทราบไหมครับกระบวนการขั้นตอนในการปิดการขายเป็นอย่างไร หรือบางท่านเคยกลัวการขายมีไหมครับวันนี้ผมมีข่าวดีที่จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้ครับเราไปชมคลิปนี้กันครับ กลัวการขายแก้ได้แบบนี้ คุณกลัวการขายไหมครับ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ไม่กล้าเอ่ยปากขายสินค้ากับใคร คุณรู้สึกอึดอัดใช่ไหมครับที่จะชวนใครมาทำธุรกิจด้วย คุณอยากหายจากอาการแบบนี้ไหมครับ ถ้าอยากผมมีวิธีแก้ครับ สาเหตุที่คุณเป็นแบบนี้เพราะปัญหา mindset หรือกรอบคิดของตัวคุณเองครับ เพราะคุณคิดว่าการขายคือการไปเอาประโยชน์จากลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของคุณครับ คุณจึงรู้สึกว่าคุณกังวลที่จะไปขายสินค้าให้กับใครเพราะคุณคิดว่าคุณกำลังจะไปเอาเงินจากกระเป๋าตังของเขา คุณจะรู้สึกผิดทุกครั้งที่คุณไปชวนใครมาร่วมทำธุรกิจด้วย เพราะคุณกลัวว่าเขาจะหาว่าคุณไปหลอกให้เขาเอาเงินมาลงทุนทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ดังนั้นคุณจะต้องปรับ mindset ของคุณใหม่ครับ คุณจะต้องปรับกรอบคิดหรือทัศนคติในเรื่องการขายของคุณใหม่จากเดิมที่มองว่าการขายคือการไปเอาประโยชน์ให้มาเป็นการให้ประโยชน์ต่อลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของคุณครับ คุณจะต้องไปขายโดยไม่ขายคุณจะต้องบอกกับตัวเองว่าคุณจะไปเพื่อให้ไม่ได้ไปเพื่อเอาประโยชน์จากเขา คุณจะต้องตอกย้ำกับตัวเองเสมอว่าคุณกำลังทำหน้าที่ช่วยเขาไปแนะนำเขาไปส่งมอบความปรารถนาดีเพื่อช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เช่นคุณไปพบลูกค้าที่มีปัญหาสุขภาพแล้วเล่าตัวอย่างคนที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทรักษามาหลายปีก็ไม่หายแต่พอมาทำตามที่คุณแนะนำแล้วทำให้อาการดีขึ้นและถ้าลูกค้าของคุณจะทำตามตัวอย่างที่คุณแนะนำเขาก็จะมีโอกาสที่จะหลุดพ้นความทุกข์ทรมานได้เช่นกัน แต่ถ้าเขาไม่ทำตามคำแนะนำของคุณคุณก็ไม่ต้องรู้สึกผิดหวังไม่ต้องเสียใจเพราะคุณแค่ไปให้โอกาสกับเขา การจะเลือกรับหรือไม่รับเป็นเรื่องของเขา หรือถ้าคุณกำลังไปหาเพื่อนสมัยเรียนที่เพิ่งตกงานเนื่องจากโรงงานปิด แล้วคุณไปบอกวิธีสร้างรายได้ให้กับเขาเพื่อให้เขามีสภาพเศรษฐกิจในครอบครัวดีขึ้น คุณก็ทำหน้าที่ไปส่งมอบความปรารถนาดีให้กับเขาเท่านั้น ส่วนเขาจะรับหรือไม่รับเป็นเรื่องของเขาแต่คุณก็สุขใจที่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ให้โดยการบอกต่อธุรกิจดีๆให้กับเขาเป็นต้น ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าการขายคือการให้ คุณจะไม่รู้สึกกลัวการขาย คุณจะรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้คน ให้เขามีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจากสินค้าของคุณ หรือทำให้เขามีรายได้มากขึ้นจากการมาร่วมทำธุรกิจกับคุณครับ การเตรียมเรื่องของ mindset จึงเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวของตัวเราเองครับ นอกเหนือจาก mindset แล้วเราจะต้องมีการศึกษาเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราให้ละเอียดในการที่จะเข้าพบลูกค้าผู้มุ่งหวังของเราด้วย นอกเหนือจากนั้นครับการแต่งเนื้อแต่งตัวก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเช่นกันครับที่เราจะต้องเตรียมในฝั่งของเราครับ นอกเหนือจากฝั่งของเราที่จะต้องเตรียมตัวแล้วครับ เราจะต้องมีการเตรียมตัวศึกษาในส่วนของลูกค้าและผู้มุ่งหวังของเราด้วยครับ ในวงการเรียกกันว่าการเช็คฟอร์มครับ หก สิ่งที่ต้องพินิจถ้าต้องการพิชิตใจผู้มุ่งหวัง ถ้าคุณต้องไปพบกับผู้มุ่งหวังหรือ prospect เพื่อที่จะไปแนะนำสินค้าหรือชวนมาทำธุรกิจ มี หก สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องพิจารณาเพื่อเตรียมตัวก่อนที่จะนัดหมายเข้าพบ หรือแม้กระทั่งจะต้องค้นหาในช่วงเวลาที่เข้าพบทำความรู้จักด้วย เพื่อที่จะให้คุณสามารถวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานผู้มุ่งหวังของคุณ อันจะนำไปสู่เป้าหมายการปิดการขายให้สำเร็จได้ในที่สุด ซึ่งคนในวงการเรียกขั้นตอนนี้ว่าการเช็คฟอร์ม หรือการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวัง คำว่าฟอร์มเป็นคำย่อที่มาจาก หก คำดังนี้ หนึ่ง F ย่อมาจากคำว่า Family ซึ่งคุณต้องรู้ว่าผู้มุ่งหวังที่คุณจะไปพบชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ บ้านอยู่ที่ไหน โสดหรือแต่งงานหรือหย่าร้าง มีลูกกี่คน สอง O ย่อมาจากคำว่า Occupation ซึ่งคุณต้องรู้ว่าผู้มุ่งหวังมีอาชีพอะไร เพื่อจะได้คาดการณ์เรื่องรายได้ของเขา เขากำลังมีความสุขกับงานที่ทำอยู่หรือเปล่า หรือกำลังเบื่องาน หรืออยากเปลี่ยนงาน สาม R ย่อมาจากคำว่า recreation ซึ่งคุณต้องรู้ว่าเขาชอบอะไร ทำอะไร มีงานอดิเรกอะไรบ้าง ชอบกีฬาอะไร ชอบเที่ยวแบบไหน คุณกับเขามีความสัมพันธ์อย่างไร เช่น เป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เป็นน้องที่ทำงาน หรือเป็นภรรยาหัวหน้างาน เป็นต้น สี่ M ย่อมาจากคำว่า money ซึ่งต้องสืบให้รู้ว่าผู้มุ่งหวังมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ มีสถานะทางการเงินเป็นอย่างไร มีหนี้สินหรือไม่ ต้องมีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่หรือไม่ ห้า H ย่อมาจากคำว่า Health คุณต้องมีข้อมูลว่าผู้มุ่งหวังของคุณมีสุขภาพดีไหม ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า มีภาวะอ้วนหรือผอมกว่าปกติไหม ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวของเขามีสุขภาพเป็นอย่างไร หก D ย่อมาจากคำว่า Dream ผู้มุ่งหวังของคุณมีความฝันอะไร มีเป้าหมายอะไรในชีวิต หรือมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เขาต้องการอยากทำ นี่คือ หก อย่างที่คุณต้องแสวงหาเพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการพิจารณาตัดสินใจ เพื่อพิชิตใจผู้มุ่งหวังของคุณให้ได้ในที่สุดครับ ครับนั่นก็คือการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าพบลูกค้าและผู้มุ่งหวังของเราครับ เตรียมตัวทั้งในฝั่งของเราและในฝั่งของลูกค้าและผู้มุ่งหวังของเราด้วยครับ หลังจากที่มีการเตรียมตัวก่อนเข้าพบเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคือการนัดหมายครับ ท่านเคยถูกเบี้ยวนัดหมายไหมครับ ท่านเคยมีปัญหาในเรื่องของการนัดลูกค้าและผู้มุ่งหวังแล้วไม่สามารถนัดได้ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะไปดูวิธีการนัดหมายที่มีประสิทธิภาพกันครับ ถูกเบี้ยวนัดหมายแก้ได้ด้วย สี่ ขั้นตอนนี้ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ นัดหมายลูกค้าแต่พอใกล้เวลาก็ถูกขอยกเลิก หรือนัดหมายทีมงานไปร่วมประชุม ถึงเวลาก็โทรมาบอกว่า พอดีว่าโน่นนี่นั่นสารพัดที่จะหาเหตุผลมาอ้าง หนักไปกว่านั้น พอถึงวันนัด เขาก็ปิดโทรศัพท์หนีคุณไปดื้อๆทำให้คุณต้องผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าคุณเจอปัญหานี้ผมมีวิธีแก้ครับ ก่อนอื่นคุณจะต้องรู้ก่อนว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธคุณ สาเหตุที่เขาปฏิเสธคุณเป็นเพราะผู้มุ่งหวังของคุณ เขาไม่เห็นว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่จะต้องมาพบกับคุณครับ ตรงกันข้าม เขากลับรู้สึกว่าคุณกำลังจะไปเอาประโยชน์จากเขา ไม่ว่าจะเป็นการเอาสินค้าไปขายให้เขา หรือการไปชวนเขามาลงทุนทำธุรกิจ ซึ่งเขากลัวว่าคุณจะไปทำให้เขาต้องเสียเงินในกระเป๋าตังค์ของเขาครับ เขาจึงพยายามที่จะปฏิเสธคุณ บางคนอาจจะปฏิเสธคุณทันที แต่ถ้าใครที่เขาเกรงใจคุณหน่อย เขาก็จะรับปากคุณไปก่อน แล้วพอถึงวันนัดหมาย เขาก็จะแจ้งคุณว่าเขามาพบคุณตามนัดไม่ได้ หรือปิดช่องทางการสื่อสารหนีคุณไปเลยก็มี ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ต้องทำให้เขาเชื่อมั่นว่า คุณจะมาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับเขาครับ โดยคุณจะต้องทำสี่ขั้นตอนการนัดหมายเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ครับ หนึ่ง แนะนำตัวว่าคุณเป็นใคร มาจากไหน เพราะส่วนใหญ่ของการนัดหมายเราจะใช้โทรศัพท์โทรไปนัดหมายก่อน คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกเป็นพวกเดียวกันกับคุณ โดยอ้างอิงถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เช่น เป็นรุ่นน้องสมัยเรียน เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานเก่า หรือแม้แต่เป็นคนบ้านเดียวกัน และจะดีมากหากคุณมีผู้อ้างอิงที่แนะนำคุณให้มาพบกับผู้มุ่งหวังรายนี้ เพราะสิ่งนี้จะทำให้ผู้มุ่งหวังของคุณรู้สึกเชื่อใจเชื่อถือตัวคุณมากขึ้นครับ สอง คุณจะต้องบอกเล่าประโยชน์ที่เขาจะได้รับหากได้พบกับคุณ เช่น คุณทราบว่าเขาเป็นผู้ป่วยเบาหวาน รักษามาแล้วหลายปียังไม่ดีขึ้น คุณต้องรีบบอกเขาว่าคุณมีวิธีที่จะทำให้เขาบรรเทาจากอาการทุกข์ทรมานจากสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เพราะมีคนที่มีอาการแบบนี้ แล้วพอเขาทำตามที่คุณแนะนำทำให้ร่างกายเขาดีขึ้นได้ หรือคุณทราบว่าเขาเพิ่งตกงาน คุณแจ้งเขาไปเลยว่า คุณมีวิธีที่จะช่วยให้เขามีรายได้มากขึ้นอีกหนึ่งกระเป๋าเป็นต้น แต่อย่าหวังที่จะปิดการขายเขาทางโทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นเพียงแค่การนัดหมายเท่านั้น คุณอย่าเพิ่งให้ข้อมูลอะไรมาก เพราะคุณจะได้อธิบายรายละเอียดก็ต่อเมื่อได้พบกัน สาม ขอเข้าพบ เมื่อคุณจับสัญญาณได้ว่าเขาสนใจในข้อเสนอที่คุณให้ไป คุณต้องรีบชิงเป็นผู้กำหนดนัดหมายก่อนเลยนะครับ โดยเจาะจงระบุวันเวลาให้เขาเลือก เช่น วันจันทร์บ่ายโมงหรือบ่ายสองดีครับ ข้อสี่ ให้ยืนยันนัด เพื่อให้ผู้มุ่งหวังของคุณได้ให้คำมั่นหรือคอมมิตเมนต์กับการนัดหมายของคุณ ด้วยการให้เขายืนยันนัดในตารางนัดของเขา หรือคุณยืนยันส่งตารางนัดไปที่อีเมลของเขา หรือส่งไปที่เลขาของเขาเป็นต้น นี่คือสี่ขั้นตอนการนัดหมายที่จะช่วยแก้ปัญหาผู้มุ่งหวังของคุณเบี้ยวนัดครับ เมื่อเรานัดหมายได้แล้ว ก็ถึงขั้นตอนถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าพบลูกค้าผู้มุ่งหวัง เพื่อที่จะไปทำการปิดการขายครับ เรามีขั้นตอนในรายละเอียดในการปิดการขายตามคลิปนี้ครับ ปิดการขายขั้นเทพด้วย ห้า สเต็ปนี้ ถ้าคุณจะไปขายสินค้าหรือชวนใครมาทำธุรกิจ โค้ชแบงค์คุณสุภกิจกุลชาติวิจิตรโค้ชนักปิดการขายได้ให้หลักการ ห้า ขั้นตอนการปิดการขายเอาไว้ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดใจ คุณจะต้องเปิดใจลูกค้าของคุณให้ได้ โดยทำให้ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของคุณรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุยด้วย โดยทำให้เขารู้สึกเป็นพวกเดียวกันกับคุณ คุยเรื่องเดียวกันกับคุณ คุยในเรื่องที่เขาสนใจ ทำให้เขารู้สึกไว้ใจ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณกำลังเอาประโยชน์ไปให้เขา ไม่ได้ไปให้เขารู้สึกเสียประโยชน์ ขั้นตอนที่สอง ค้นหาความจริงหรือ fact finding หรือค้นหาแผล เป็นขั้นตอนที่คุณจะต้องตั้งคำถามเพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริงของเขา หรือหาแผล หรือหาปัญหาของเขาให้เจอ เพราะหากคุณไม่สามารถหาปัญหาของเขาได้ คุณก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ ซึ่งก็จะไม่สามารถปิดการขายได้ในที่สุด ขั้นตอนที่สาม นำเสนอทางออก หรือบอกวิธีแก้ปัญหา หรือใส่ยารักษาแผลให้กับเขา ซึ่งขั้นตอนนี้คุณจะต้องนำเสนอทางออกของปัญหาให้กับเขา โดยคุณสามารถแนะนำสินค้าหรือนำเสนอธุรกิจของคุณ เพื่อไปแก้ไขปัญหาหรือรักษาบาดแผลที่เขามีอยู่ ซึ่งหากคุณค้นหาปัญหาของเขาได้ดี คุณจะสามารถแก้ปัญหาให้กับเขาได้ตรงจุด และเขาก็จะรู้สึกว่าคุณได้ไปช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าคุณไปขายสินค้า หรือพาเขามาทำธุรกิจเพื่อหวังประโยชน์จากเขา ขั้นตอนที่สี่ ปิดการขาย เมื่อคุณนำเสนอสินค้าหรือธุรกิจไปแล้ว พบว่าผู้มุ่งหวังของคุณสนใจข้อเสนอของคุณ หน้าที่ของคุณก็คือจะต้องปิดการขายให้ได้ในเวลานั้น เพราะหากคุณทอดเวลาการตัดสินใจออกไป ความต้องการของเขาจะลดลง จนอาจปิดการขายไม่ได้ ดังนั้นคุณจะต้องกระตุ้นให้เขาตัดสินใจด้วยโปรโมชั่น หรือสิทธิพิเศษอื่นใด โดยการสร้างข้อจำกัดด้านเวลาหรือจำนวนสินค้าเพื่อให้เขาตัดสินใจให้เร็วขึ้น ขั้นตอนที่ห้า การตอบข้อโต้แย้ง ขั้นตอนนี้คือคุณจะต้องตอบข้อโต้แย้งของลูกค้าของคุณให้ได้ ในกรณีที่เขามีข้อสงสัยหรือมีความลังเลในสินค้าหรือธุรกิจของคุณ ซึ่งหากคุณทำขั้นตอน สี่ ขั้นตอนแรกมาดี จะไม่มีข้อโต้แย้งเกิดขึ้น นี่คือ ห้า สเต็ปการปิดการขายที่จะช่วยให้คุณสามารถพิชิตใจลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของคุณได้ครับ ครับ นั่นก็คือขั้นตอนการปิดการขายครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเปิดใจ ขั้นตอนที่สองก็คือเรื่องของการค้นหาความจริงการ fact finding เข้าไปสู่ขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนในการหาทางออกบอกทางแก้ โดยใช้สินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปิดการขายด้วยสิทธิพิเศษด้วยโปรโมชั่นครับ แต่ระวังนะครับในเรื่องของการใช้โปรโมชั่นนั้นจะต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ และการปิดการขายนั้นจะต้องทำตามขั้นตอนนี้เท่านั้นนะครับ อย่าสลับกันนะครับ ต้องเริ่มจากการเปิดใจ หลังจากนั้นการค้นหาความจริงหรือ fact finding และไปสู่ขั้นตอนที่สามก็คือการชี้ทางออกบอกทางแก้ และสุดท้ายค่อยมาปิดการขายด้วยโปรโมชั่นนะครับ จะสลับสับเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ จะต้องทำตามขั้นตอนนี้ ถ้าไม่งั้นจะมีปัญหาทำให้ไม่สามารถปิดการขายได้เลยทีเดียวนะครับ เราลองไปชมคลิปนี้กันครับ ใช้โปรโมชั่นผิดชีวิตเปลี่ยน คุณเคยไปเสนอสินค้าโดยใช้โปรโมชั่นแล้วไม่มีคนสนใจไหมครับ คุณคิดว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากและอยากให้ลูกค้าใหม่ของคุณได้ใช้ และคุณคิดว่าพอไปบอกโปรโมชั่นไปแล้ว ลูกค้าเขาจะต้องซื้อแน่ๆ เพราะมันคุ้มมากประหยัดมากๆ เมื่อเทียบกับราคาปกติ แต่ผลลัพธ์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะคุณใช้โปรโมชั่นผิดวิธีครับ โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเป็นสิ่งที่สามารถกระตุ้นการขายของคุณได้ครับ จะกระตุ้นให้ลูกค้าของคุณตัดสินใจให้เร็วขึ้น ด้วยข้อจำกัดเงื่อนเวลาและปริมาณสินค้า แต่การใช้โปรโมชั่นจะไม่ได้ผลเลย หากลูกค้าของคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวสินค้าของคุณครับ ถ้าตราบใดที่เขายังรู้สึกว่า คุณแค่ต้องการไปเอาเงินจากเขาเท่านั้น เขายังไม่รู้เลยว่าสินค้าของคุณจะไปช่วยแก้ปัญหาเขาได้อย่างไร หรือบางครั้งเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีปัญหาอะไร เขาไม่เข้าใจคุณค่าใด ๆ ในโปรโมชั่นที่คุณนำเสนอนั้นเลย ดังนั้นก่อนที่จะใช้โปรโมชั่น คุณจะต้องให้ลูกค้าของคุณเขาเห็นคุณค่าในตัวสินค้าและผลิตภัณฑ์ของคุณก่อน โดยคุณจะต้องทำสามขั้นตอนแรกใน ห้า สเต็ปการปิดการขายของโค้ชแบงค์คุณสุภกิจกุลชาติวิจิตรก่อน คือคุณต้องเปิดใจลูกค้าให้ได้ก่อน จากนั้นคุณค่อยมาค้นหาความจริง หรือหาปัญหาของเขา ว่าเขามีปัญหาอะไร มีแผลอะไร เมื่อคุณรู้แล้วว่าเขามีปัญหาอะไร หน้าที่ของคุณคือจะต้องสร้างความอยากให้กับเขา ต้องทำให้เขาอยากที่จะแก้ปัญหาของเขา จากนั้นคุณค่อยนำเสนอทางแก้ ซึ่งก็คือการนำเสนอสินค้าของคุณนั่นเอง ซึ่งเวลานั้นลูกค้าของคุณจะเห็นคุณค่าในตัวสินค้าของคุณ เมื่อทำสิ่งนั้นได้แล้ว จะถึงเวลาที่คุณต้องใช้โปรโมชั่นเพื่อปิดการขาย เพื่อกระตุ้นให้เขาตัดสินใจซื้อสินค้าในตอนนั้นทันที เพราะหากตัดสินใจช้าไปกว่านั้น โปรโมชั่นจะหมดเวลาหรือสินค้าจะหมดก่อน ซึ่งเวลานั้นเขาจะเห็นว่าโปรโมชั่นของคุณคุ้มค่ามาก หากเทียบกับราคาปกติ แล้วเขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณทันทีทำให้คุณสามารถใช้โปรโมชั่นในการปิดการขายได้ในที่สุดครับ ขั้นตอนวิธีการการนัดหมายเข้าพบเปิดใจปิดการขายพอสังเขปนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านได้ลองเอาไปใช้กันครับ แต่ว่าในเรื่องของหัวข้อนัดหมายเข้าพบเปิดใจปิดการขายนั้นยังมีรายละเอียดอีกมากนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้ โดยท่านสามารถเข้าไปรับชมในเพจ We Are The Pink ของเราในทุกๆ สัปดาห์ได้ครับ